มาฝึกทำโจทย์ indirect question กันต่ออีก ห้า ข้อนะครับ คนที่ไม่รู้จักวันนี้ก็จะได้รู้จักมากขึ้นแน่นอนครับ คนที่รู้อยู่แล้วแต่ยังไม่ค่อยมั่นใจเนี่ย ก็จะมั่นใจและเข้าใจมากขึ้นเมื่อดูจบแน่นอนนะครับ มีคำถามง่ายๆ ห้า ข้อให้เราได้ฝึกทำด้วยกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอช่วยกดไลค์เบาๆให้หนึ่งทีนะครับ เพื่อจะมีคนเห็นคลิปนี้มากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ ข้อแรกครับ I'm wondering blank preparing for the party ต้องใช้อะไรครับระหว่างข้อ A ครับ I'm wondering what they are preparing for the party หรือข้อ B ครับ I'm wondering what are they preparing for the party ตอบอะไรดีครับ ตอบข้อ ข้อ ข้อ A นะครับ I'm wondering what they are preparing for the party แปลว่า ฉันอยากรู้จังเลยนะครับว่าพวกเขากำลังเตรียมอะไรสำหรับงานเลี้ยงนั่นเองนะครับอ่าข้อนี้เป็น indirect question นะครับ การถามแบบอ้อมๆ สังเกตว่ามันไม่มีประโยคคำเอ้ยไม่มีเครื่องหมายคำถามใช่ไหมครับ ดูเหมือนเป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหม ก็เป็นการพูดลอยๆขึ้นมานะครับ อาจจะถามแบบไม่ได้ถามตรงๆสักทีเดียวนะครับ ตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้นะครับ ตอบก็ได้ ตอบก็ดีไม่ตอบก็ได้แบบนี้นะครับ ก็เป็น indirect question อีกแบบหนึ่งที่ไม่ต้องใช้เครื่องหมายคำถามเป็นประโยคบอกเล่าไปเลยนะครับหน้าโครงสร้างก็เหมือนเดิมนะครับ คือ main clause นำหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย indirect question ที่เป็นโครงสร้างแบบประโยคบอกเล่านะครับ อย่างข้อนี้ main clause คือ I'm wondering นะครับ ฉันอยากรู้จังเลยว่าจุดๆๆนะครับอ่า indirect question ก็คือสิ่งที่ตามมาตรงนี้นะครับ โครงสร้างคือ main clause ใช่ไหม ตามด้วยคำถามเชื่อมคือ what อะไรนะครับ ประธานคือ they verb หลักผันตามประธานคือ are ประธานคือ they ก็ใช้ are ถูกไหม they are แล้วก็ตามด้วยที่เหลือมานี้นะครับ เป็นส่วนขยาย โอเค สังเกตว่านะครับ indirect question นะครับ ใช้โครงสร้างของประโยคบอกเล่าใช่ไหม กริยาอยู่หลังประธานอ่า they are จุดๆๆถูกไหมครับ ถ้าข้อ B จะกลายเป็น direct question นะครับ กริยาอยู่หน้าประธานสลับกันใช่ไหมอ่าถ้าเกิดถามแบบนี้ว่า What are they preparing for the party แปลว่า พวกเขากำลังเตรียมอะไรสำหรับงานเลี้ยง ก็เป็นคำถามแบบ direct question แต่ตรงนี้ครับ เราต้องใช้โครงสร้างของประโยคบอกเล่า ต้องใช้ข้อ A นะครับ เป็น what they are preparing for the party ยังไงครับ สังเกตว่าถ้าเกิดเอา what ออกครับ ตรงนี้จะกลายเป็นประโยคบอกเล่าถูกไหม They are preparing for the party พวกเขากำลังเตรียมสำหรับงานเลี้ยง ก็เป็นแค่ประโยคบอกเล่า เติม what เข้าไปกลายเป็นคำถามแบบ indirect question นั่นเอง ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ I'm wondering what she is thinking ฉันอยากรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ ไม่ใช่ what is she thinking นะครับ ถ้า what is she thinking จะกลายเป็น direct นะครับ แบบนี้เราต้องทำสิ่งที่ตรงข้ามกับ direct นะครับ จะกลายเป็นบอกเล่านะ จะเป็น what She is thinking ตอบว่า อ๋อ she is thinking about her work, her job, her kids อะไรก็ว่าไปนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ I'd like to know blank อ่าใช้อะไรครับ ระหว่าง I'd like to know when they will arrive หรือว่า I'd like to know when will they arrive ต้องใช้อะไรครับ ระหว่าง they will กับ will they ครับดูเหมือนมันก็น่าจะถูกทั้งสองอันใช่ไหม ต้องใช้อะไรครับ ในโจทย์แบบ indirect question แบบนี้ตอบข้อ ข้อ A ถูกต้องครับ I like to know when they will arrive แปลว่า ฉันอยากรู้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมาถึงเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ ข้อนี้ main clause คือ I like to know นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ตามด้วยคำถามเชื่อมคือ when เมื่อไหร่ใช่ไหม ประธานคือ they พวกเขานะครับ modal verb คือ will จะนะ verb หลักคือ arrive ก็คือมาถึงนั่นเองนะครับอ่าสังเกตว่าประโยคบอกเล่านะครับ จะวางกริยาอยู่หลังประธานกริยาช่วยนะหลังประธานนะครับ เช่น I like to know when they will arrive แบบนี้นะครับอ่าเวลาตอบครับก็ตอบว่ายกมาเลยเนาะ They will arrive นะแล้วก็เติมต่อท้ายว่า there พวกเขาจะไปถึงที่นั่น tomorrow วันพรุ่งนี้อ่าสังเกตเนาะมันคือโครงสร้างของประโยคบอกเล่านะครับ ยกมาได้เลย They will arrive there tomorrow พวกเขาจะไปถึงที่นั่นวันพรุ่งนี้นั่นเองอ่าคำว่า I like to ตรงนี้นะครับ ย่อมาจาก I would like to know นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติมก็เช่น I like to know how I can get more subscribers <laughs> ฉันอยากรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่าก็โพสต์คลิปบ่อยๆ <laughs> ให้มีคนดูเยอะๆนะครับ ถ้ามีประโยชน์เนี่ยคนก็จะติดตามเองนะครับอ่าบอกตัวเองไว้นะครับอ่าข้อนี้ก็เหมือนกันเนาะ main clause นะครับ อยากรู้ว่าคำถามเชื่อมคือ how อย่างไรนะครับ ยังไง ประธานคือ I modal verb คือ can แล้วก็ get คือ verb หนึ่งไม่ผันนะครับ can บวก get will บวก arrive แบบนี้นะครับ ข้อ สาม ครับ I'm not sure blank about the meeting ใช้อะไรครับระหว่าง I'm not sure does he know about the meeting หรือว่า I'm not sure if he knows about the meeting ต้องใช้อะไรครับ Does he know หรือว่า if he knows ครับ ตอบข้ออะไรดีครับ เป็นประโยคบอกเล่า ใช้กับ indirect question ตอบข้อ ข้อ B ถูกต้องครับ I'm not sure if he knows about the meeting แปลว่า ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าเขารู้เรื่องการประชุมหรือเปล่านะครับอ่า main clause คือ I'm not sure นะครับคำถามเชื่อมคือ if นะครับ ประธานคือ he แล้วก็กริยาคือ knows แล้วก็ส่วนขยายนะครับ knows ตรงนี้ก็ผันตามประธานใช่ไหมอ่า ประธานเป็น he นะครับ he she it verb ต้องตามด้วยกริยาที่เติม s นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม I'm not sure if he received my email ฉันไม่แน่ใจว่าเขาได้รับอีเมลของฉันหรือเปล่านะครับ หรือ It would be great to know if the event is still happening. คงจะดีมากเลยนะ ถ้าได้ทราบว่างานนี้ยังจัดอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับอ่าสังเกตว่าทำไมถึงไม่สามารถใช้ข้อ A ได้ครับอ่าถ้าเกิดเป็น Does he know about the meeting แปลว่าเป็นคำถามถูกไหม มันจะกลายเป็น direct question ไปเลยนะครับ ว่าเขารู้เรื่องการประชุมหรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกว่าเราจะเอาสิ่งที่ตรงข้ามกับ direct question นะครับ ก็ต้องเป็นประโยคบอกเล่านั่นเองนะครับ ใช้แบบนี้ไม่ได้นี่จะกลายเป็น direct ไปนะครับ ต้องเป็นประโยคบอกเล่า เช่น อ๋อ yes he knows about the meeting โอเค ใช่ เขารู้ในการประชุมแล้วนั่นเองนะครับ สังเกตว่ามันก็เป็นการประโยคบอกเล่าที่เหมือนจะถาม หรืออาจจะพูดลอยๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นการถามก็ได้นะว่าเออไม่แน่ใจว่าเขารู้เรื่องหรือยังนะ เป็นการถามแบบอขอการ confirm นะครับ หรือแบบนี้ว่าเอ้ยเขาได้รับอีเมลหรือยังนะ ไม่แน่ใจเลยนะครับ หรือว่าเออคงจะดีนะถ้าเกิดรู้ว่างานมันจัดอยู่หรือเปล่านะครับ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องไปเก้อแบบนี้นะครับ ก็ใช้รูปประโยคแบบนี้ได้นะครับในการถาม ข้อ สี่ ครับ I'm curious blank early yesterday ต้องใช้อะไรครับระหว่าง I'm curious why you left early yesterday หรือว่า I'm curious why did you leave early yesterday ก็ใช้ why เหมือนกันนะครับ เอ๊ะ ต้องใช้ you left หรือว่า did you leave ครับ ตอบข้อ ข้ออะไรเป็นประโยคบอกเล่าครับ ข้อ A ถูกต้องครับ I'm curious why you left early yesterday ฉันอยากรู้ว่าหรือว่าฉันสงสัยว่าทำไมคุณถึงกลับบ้านไปก่อนเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ ข้อนี้ main clause คือ I'm curious เพราะฉันสงสัยหรือฉันอยากรู้นะครับคำถามเชื่อมคือ why ทำไม ประธานคือ you แล้วก็ verb หลักคือ left นะครับอ่าทำไมคุณถึงกลับบ้านก่อนนะครับ สังเกตว่าประโยคบอกเล่านะครับ จะไม่วางกริยาช่วยหน้าประธานนะครับ อย่างข้อนี้ผิดนะครับ อันนี้คือโครงสร้างของอะไร โครงสร้างของ direct question นะครับ เช่น why did you leave early yesterday ทำไมคุณถึงกลับก่อนเมื่อวานนี้อ่าแบบนี้เป็น direct เราจะไม่ใช้นะครับ ต้องใช้แบบบอกเล่าแบบนี้นะครับ You left early yesterday คุณกลับไปก่อนเมื่อวานนี้ เป็นประโยคบอกเล่าแบบนี้ถูกต้องนะครับอ่าถ้าเกิดบอกว่า I'm curious นะครับ why you left early yesterday ตอบว่าอะไรครับ I left อ่ายกเลยใช่ไหม I left early because บอกเหตุผลนะ ถาม why ก็ต้องบอกเหตุผล because I had a date ฉันมีนัดเดทกับสาวนั่นเองนะครับนะก็เลยกลับก่อน หรือตัวอย่างเพิ่มเติม I'm curious why they canceled the meeting ฉันสงสัยหรือฉันอยากรู้ว่าทำไมพวกเขาถึงยกเลิกการประชุมนะครับ หรือ I'm wondering why you rejected the offer ฉันสงสัยว่าทำไมคุณถึงปฏิเสธข้อเสนอนี้ล่ะ นั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายครับ I'd like to know whether blank any job openings อ่าใช้อะไรครับระหว่าง there are any job openings หรือว่า are there any job openings อันไหนเป็นบอกเล่าครับ อันไหนเป็นคำถามอ่า indirect question ต้องใช้โครงสร้างประโยคบอกเล่านะครับ ต้องตอบข้อ ข้อ A ถูกต้องครับ I like to know whether there are any job openings แปลว่าอยากทราบว่ามีตำแหน่งงานว่างอยู่บ้างไหมนั่นเองนะครับอ่าสังเกตนะครับว่าประโยคบอกเล่าเนี่ยใช้ there are some job openings แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดประโยคคำถามจะกลายเป็น are there any job openings อ่าถ้าเกิดเอา are there ขึ้นก่อนเอา are สลับขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะกลายเป็นประโยคแบบ direct question ซึ่งเราจะไม่ใช้กับ indirect question นะครับ ต้องใช้โครงสร้างของบอกเล่าคือ there are นั่นเอง แล้วก็ any นะครับ จะใช้กับคำถามแบบนี้เนาะ แต่บอกเล่าต้องเปลี่ยนเป็น some หรือ many หรืออะไรก็ว่าไปนะครับอ่าตัวอย่างเพิ่มเติมก็เช่น I'd like to know whether she accepted the offer ฉันอยากรู้ว่าเธอยอมรับข้อเสนอหรือเปล่านะครับอ่า main clause คำถามเชื่อมนะครับ whether เนี่ยก็แปลว่า เอ๊ะ ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ มีหรือไม่มีนะครับ ทำหรือไม่ทำ ไม่แน่ใจใช้ whether นะครับ ประธานแล้วก็ verb นั่นเอง โครงสร้างของบอกเล่า ถ้าเกิดตอบก็ อ๋อ yes she accepted the offer ใช่ เธอรับข้อเสนอแล้วนั่นเองนะครับ หรือ I wonder if they have arrived ฉันสงสัยว่าพวกเขามาถึงหรือยัง อ๋อ yes they have arrived ใช่ พวกเขามาถึงแล้วนะครับ หรือ she's wondering if she should call him now เธอสงสัยว่าเธอควรโทรหาเขาตอนนี้ไหม อ๋อ yes she should call him now ใช่ เธอควรโทรหาเขาตอนนี้เลยนั่นเองนะครับ สรุปนะครับ indirect question เนี่ยคือการถามคำถามแบบอ้อมๆนะครับ โครงสร้างคือจะเริ่มด้วย main clause ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย indirect question คือโครงสร้างคำถามแบบประโยคบอกเล่านะครับ อย่างในคลิปนี้จะเป็นคำถามที่เป็นประโยคบอกเล่าทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีการใส่ question mark เลยนะครับ แต่ก็เป็นการถามได้เหมือนกัน โครงสร้างก็คือ main clause คำถามเชื่อม ประธานแล้วก็กริยาหลักที่ผันตามประธาน เช่น I'm wondering what she is thinking ฉันอยากรู้จังเลยว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ ดูเหมือนเป็นคำพูดลอยๆเนาะ แต่ก็สามารถใช้ถามได้เหมือนกันนะครับ ถ้าตอบก็ดี ไม่ตอบก็ไม่เป็นไรแบบนี้นะครับอ่า main clause คำถามเชื่อมคือ what แล้วก็ she ประธานนะครับ กริยาหลักก็ผันตามประธาน she is thinking นั่นเอง อ๋อ ถ้าตอบว่า อ๋อ she is thinking about her job she is thinking about her kids อะไรแบบนี้นะครับ หรือ I'd like to know how I can get more subscribers ฉันอยากรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ตอบว่า อ๋อ You can get more subscribers by จุดๆๆนั่นเอง หรือ I'm not sure if he received my email ฉันไม่แน่ใจว่าเขาได้รับอีเมลของฉันหรือยังนะครับ อ๋อ yes he received your email แบบนี้ก็ได้ หรือ I'm curious why they canceled the meeting ฉันสงสัยหรือฉันอยากรู้จังเลยว่าทำไมพวกเขาถึงยกเลิกการประชุม อ๋อ they canceled the meeting because จุดๆๆนะครับ I'd like to know whether she accepted the offer ฉันอยากรู้ว่าเธอยอมรับข้อเสนอหรือเปล่านะครับ อ๋อ yes she accepted the offer ใช่ เธอรับข้อเสนอไปแล้วนั่นเองครับ แบบฝึกหัดท้ายบทครับ ให้เวลา สิบ วินาทีพิมพ์ตอบในคอมเมนต์ตอนนี้เลยนะครับ บอกว่า I wonder what blank thinking ใช้อะไรดีครับ ระหว่างข้อ A ครับ I wonder what he is thinking หรือว่าข้อ B I wonder what is he thinking ต้องใช้แบบไหนครับ กับ indirect question ที่เป็นโครงสร้างของประโยคบอกเล่าครับคิดว่าเป็นข้อ A ก็พิมพ์ A มานะครับ ถ้าเป็นข้อ B ก็พิมพ์ B ในคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเฉลยให้ในคอมเมนต์แล้วก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนในการฝึกใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ขอให้เก่งยิ่งขึ้นอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ